สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับวิชาคณิตศาสตร์กับครูอาร์มนั่นเอง วันนี้นะครับเราจะยังอยู่ในเรื่องของเศษส่วนนะครับ ยังเป็นเรื่องของเศษส่วนนะครับ แต่ว่าวันนี้ นะครับเราจะเรียนเรื่องการบวกเศษส่วนนะครับเป็นการบวกนั่นเอง การบวกนะครับแสดงว่าต้องเพิ่มขึ้นใช่ไหมลูก คำตอบจะต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะเป็นการบวกนะครับเนาะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ นักเรียนสามารถหาผลบวกของเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน โดยที่ผลบวกไม่เกิน1ครับ การบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันนะครับ ให้นำตัวเศษนะครับบวกกันโดยตัวส่วนคงเดิมนะครับ ตัวเศษบวกกันตัวส่วนคงเดิมเป็นยังไง มาดูตัวอย่างกันนะครับ เขาบอกว่าเหยือกใบหนึ่งมีนมเย็น เศษ5/8 ลิตร เหยือกอีกใบหนึ่งมีนมเย็นเศษ1/8 ลิตร นำมาเทรวมกันได้นมเย็นทั้งหมดกี่ลิตรใช่ไหมลูก เขาถามเราแบบนี้ใช่ไหมครับ รวมกันแสดงว่าบวกแน่นอนนะครับ ข้อนี้ นี่นะครับคือนมเย็นในเหยือกแรก นมเย็นในเหยือกแรกเท่ากับเศษ5/8ใช่ไหมลูก เหยือกที่2มีนมเย็นอยู่เศษ1/8 ลิตร เรานำมาบวกกันใช่ไหมครับ นำมาบวกกันก็จะได้เป็น นมเย็นเศษ6/8 ลิตร นักเรียนสังเกตไหมครับว่า โหลแรกคือเศษ5โหลที่2คือเศษ1เรานำตัวเศษ2ตัวมาบวกกันนะครับ คือ5กับ1บวกกันได้6เห็นไหมลูกได้6ส่วนข้างล่างเป็นเลข8ข้างล่างที่เป็นเลข8นะครับ คงไว้เหมือนเดิม เราไม่ต้องเอา8มาบวกกันนะครับ ก็จะเป็นเลข8เหมือนเดิม เราบวกแค่ตัวบนนะลูก บวกแค่ตัวบนนะครับ ตัวบนของเราก็คือเลข5กับเลข1ใช่ไหมครับ ดังนั้นคำตอบจึงเป็นเศษ6/8นั่นเอง เก่งมากนะครับ สังเกตนะครับ5เศษ5/8บวกเศษ1/8เท่ากับเศษ6/8เห็นไหมลูก5บวก1เป็น6ข้างบน ตัวเศษข้างบนเราบวกกันปกตินะครับ ข้างบนบวกกันได้6ข้างล่าง8กับ8เราไม่ต้องบวกกันนะครับ เราก็ใส่เลข8ไปเลยนะครับ ไม่ต้องเอา8บวก8เป็น16นะลูกไม่ต้องนะครับ ข้างล่างคงไว้เหมือนเดิมนั่นก็คือเลข8นั่นเอง มาดูตัวอย่างที่2กันนะครับ เศษ2/5บวกเศษ1/5เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมลูก นี่ครูมีตาราง5ช่องมาให้นะครับ ระบายสีไป2ช่องนั่นก็คือเศษ2ส่วน5ใช่ไหมครับ แล้วก็บวก1เศษ1ส่วน5บวกเศษ1ส่วน5นั่นก็ระบายสีเพิ่มไปอีก1ช่องนั่นเอง ถ้าเป็นอย่างนี้คำตอบจะคือเท่าไหร่ครับ ส่วนที่ระบายสีแดงนะครับคือเศษ2ส่วน5และส่วนที่ระบายสีเขียวคือเศษ1ส่วน5เราบอกว่านำมาบวกกันใช่ไหมครับรวมส่วนที่ระบายสีทั้งหมดได้ก็คือ เศษ3ส่วน5นะ นั่นเห็นไหมครับว่า เราบวกแค่ตัวเศษข้างบน ข้อนี้ตัวเศษคือเลข2กับเลข1ดังนั้นพอบวกกันจึงเป็น3ข้างล่างเป็นเลข5 5ตัวนี้เราคงไว้แบบเดิมโดยที่ไม่ต้องเอาไปบวกกับ5นะครับ5ก็ยังอยู่เป็น5เหมือนเดิมคำตอบข้อนี้จึงเป็นเศษ3ส่วน5นั่นเอง ดังนั้นนะครับ เศษ2ส่วน5บวกเศษ1ส่วน5เท่ากับเศษ3ส่วน5ไม่ยากใช่ไหมครับเวลาบวกแค่ตัวข้างบนนะครับตัวเศษข้างบน มาดูตัวอย่างที่3กัน เศษ5ส่วน9บวกเศษ4ส่วน9เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมลูก เรามีตาราง9ช่องนะครับ ช่องครั้งแรกเราระบายไปก่อน5ช่องเป็นสีเขียว ต่อมาระบายอีก4ช่องเป็นสีแดง ส่วนที่ระบายสีเขียวนะครับคือเศษ5ส่วน9ส่วนที่ระบายสีชมพู สีชมพูนะครับคือเศษ4ส่วน9เขาบอกเรานำมาบวกกันใช่ไหมครับ รวมส่วนที่ระบายสีทั้งหมด รวมส่วนที่ระบายสีทั้งหมดจึงได้เท่ากับ9ส่วน9นะครับ ดังนั้น เศษ5ส่วน9บวกเศษ4ส่วน9เท่ากับ เศษ9ส่วน9นะครับ เห็นไหมลูกข้อนี้ก็เหมือนกันนะครับ เรานำบวกแค่ตัวบนตัวบนคืออะไรตัวบนคือเลข5แล้วก็เลข4ใช่ไหมลูกเรานำ5กับ4มาบวกกันจึงเป็น9ส่วนข้างล่างที่เป็นเลข9อยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องไปบวกกันนะครับเราก็เอาไว้อย่างนั้นเลย เศษ9ส่วน9นะครับเศษ9ส่วน9นั่นเองสังเกตไหมลูกตัวเศษและตัวส่วนมีค่าเท่ากันนั่นก็คือ9เราจะไม่ตอบแบบนี้นะครับเราจะตอบเป็น1นะครับเป็น1แบบนี้นะลูก เศษ9ส่วน9หรือ1ถ้าตัวเศษกับตัวส่วนเท่ากันนะครับจะมีค่าเท่ากับ1เสมอนะลูกไม่ว่าจะเป็นเศษ3ส่วน3ก็จะเท่ากับ1เศษ50ส่วน50ก็จะเท่ากับ1นะครับเนาะ ต่อมาตัวอย่างที่4นะลูก เศษ3ส่วน8บวกเศษ4ส่วน8เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เศษ3ส่วน8ใช่ไหมครับบวกเศษ4ส่วน8เท่ากับเท่าไหร่ลูกอย่างแรกเลยเราต้องบวกอะไรก่อนครับ บวกตัวบนตัวบนนั่นคือเลข3แล้วก็เลข4 3บวก4ได้ ข้างล่างเป็นส่วน8ใช่ไหมลูกเห็นไหมครับข้างล่าง8กับ8เราไม่บวกกันนะครับเราใช้8มาเลย เราจะไม่บวกข้างล่างนะครับเราจะบวกแค่ข้างบน ข้อนี้จึงเป็น3บวก4ส่วน8 3บวก4นะครับได้เท่ากับ7นั่นเอง ส่วนข้างล่างก็จะเป็นเลข8นะครับคำตอบข้อนี้คือเศษ7ส่วน8นะครับ เศษ7ส่วน8โอเคนะครับมาดูตัวอย่างข้อสุดท้ายกัน ตัวอย่างสุดท้ายนะครับ เศษ5ส่วน11บวกเศษ6ส่วน11เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เศษ5ส่วน11บวกเศษ6ส่วน11เท่ากับ5บวก6ใช่ไหมลูก5บวก6ส่วนด้วย11นำตัวเศษนะครับมาบวกกันตัวเศษนั่นคือตัวข้างบนนะครับนำตัวเศษมาบวกกัน ตัวส่วนข้างล่างคงเดิมนะลูกคงเดิมไม่ว่าจะเป็นเลข11เลข12คงเดิมไว้นะครับ เท่ากับเราคิดมาแล้วใช่ไหมลูก5บวก6เท่ากับ11ดังนั้นคำตอบข้อนี้คือ11ส่วน11ครูเพิ่งบอกไปใช่ไหมลูกว่าถ้าตัวเศษและตัวส่วนเท่ากันเป็นยังไงครับ เราตอบได้อีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับ ข้อนี้เศษ11ส่วน11ข้างบนกับข้างล่างเป็นตัวเลขเดียวกัน เราสามารถตอบได้เป็นหรือ1นั่นเองหรือ1นะครับ โอเคการบ้านนะครับให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดหน้า152นะครับ หน้าเดียวพอไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมลูกการบวกเศษส่วนนะครับเราจะบวกแต่ตัวเศษ ส่วนตัวส่วนนะครับตัวส่วนข้างล่างจะคงเดิมไว้นะลูกบวกแค่ตัวเศษข้างบนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับครูขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ